อืม อืม เรียบร้อย ไปเลยเจ้าหมีซ่า ทำไมมันต้องถือค้อนทุกตัวเลยเห็นทุกตัวถือค้อนมาเลย ตอนนี้คือดับไม่ไหวมากไงนะเล่นแพนด้าเจอซูเปอร์แมน
Can't
<laughs> เจอมีน่ากูจะฆ่าได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ก็พ่นไม่โดนนะ damage เรากำไรมากกว่านิดหน่อย แต่รอ cooldown
Shoot. Did I turn off the stove? And a pushback!
เคาะเคาะไป ว่ามันรีเลือดอย่างนี้เลยเนี่ยแพนด้าแพทนี้ ไม่ได้เล่นตั้งนาน เมื่อก่อนนึกว่ามันรีเป็นฮิตตลอด
Well met, friend.
จะเติมเกมดีกว่า แรงอยู่นา
Food now.
ไปเพื่อนกัน
Battle later.
อืมช้อนเข้าไปแบบ first blood ที่ไหนได้เขา first blood ไปแล้ว เขาไม่กลับเลนว่ะ
Never stray from the path to enlightenment. Shoot. Did I turn off the stove?
ฮีร่าพันหนึ่ง แต่กลางกันเพื่อความรวยและยั่งยืน ทุบยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ไม่โผล่ โผล่นู่น รีบเคลียร์แล้วเดินขึ้นบนจะ ดีมากโอเค
Well met, friend.
ไงตัวเราจะเป็นต้องใช้ passive อีกนะเพื่อให้ตีแรงนะ โอ้ดีเลือดได้สี่ร้อยกว่าๆแล้วไม่ได้นะไม่ซุปดูบางบางเดี๋ยวเราทุบแรงวะ รีบไปตรงกลางโอ้โหเพื่อนโดนจับไปแล้วหนึ่ง ยากไงไฟเตอร์กับ ซิริเทีย
Never stray from the path to enlightenment.
โอ้โหเพื่อนฮุกสวย อู้ดูฟู
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอ๊ะ
You have defeated an enemy.
โอ้เยอะเกินไม่ <laughs> แตก
Have been defeated.
ยังไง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  ปิ้วปิ้วปลาเลือดสวย นี่ไดตัวบางไหมค่อยเยอะนะเพราะงั้นเราขึ้นแค่เจาะเกาะแค่นี้ก่อนนะเราว่ากำลังดีละ ขึ้นแบบเจาะเกาะเล็กเนี่ยแล้วข้ามไปเลยข้ามไปโอเมียอาร์มเลยเพื่อนจะรอดไหมนะเกือบได้อยู่นะ เกือบเกือบได้แต่ก็ไม่ได้
Has been defeated.
แสดงว่ามีการเขาจะฟาร์มต่อไหม
Shoot. Did I turn off the stove? Step aside!
อืม
Well met, friend. Never give up.
<laughs> ตอดไป ลดเป็นนิดนึงเอง ยี่สิบวิ มันน่าจะอยู่ในพุ่มปะ รออยู่
I can't fight on an empty stomach.
อืมเอาไปดินวดเอาเอาเอาจะสวนด้วยอ่ะ เดี๋ยวก็ตายหรอก อันนี้เราน่าจะฆ่าเขาได้แล้ว ยีชนป้อมรอบหน้า แต่เขา กด skill สองเล่นด้วยนะตายแล้วนะ อืม ก็เลยบอกว่าตายนั่นนะ
Never stray from the path to enlightenment.
โอเค เพื่อนเตือนฮะกลับก็ได้ โอ้คีล่าครึ่งหลอดแต่มี ulti
Destroyed a tower.
อืมการเงินเรานำอยู่ห้าร้อยกว่าไม่นำมาก
Shoot. Did I
กดจะฆ่าคีล่านี่ยากหน่อยต้อง เดินเฉียงขวาด้วย
An ally has been defeated.
อุ้ย ไม่สวยแล้วเมื่อกี้
Well met, friend.
โคตรแรง
An enemy has been defeated.
โอ้โหตาย เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ากิ้งออกข้างบนจะรอดปะแต่ก็
Tower.
สุ่มเสี่ยงไปนี่ท้าไปนะครูดาวไหมเกือบวนมาทันแต่เจาะเกาะแค่นี้น่าจะพอนะเกาะอีกฝั่งมีประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยตอนนี้ขึ้นมูลาไปก็ยังไม่แรงขึ้นดาบคีเลยน่าจะแรงกว่า โอ้ อายาดาบสายฟ้างั้นเหรอ งั้นเลยนะ
I can't fight on an empty stomach.
Your tower has been destroyed.
แลกป้อมกลางไปแล้ว
Your
เดินโถมลงมาล่างด้วย
tower.
Never stray from the path.
An ally has been defeated. Will have my revenge. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยโอ้
Well met, friend.
An ally has been defeated.
ไม่มีเพื่อนนี่เราได้ข่าวไม่มีเพื่อน
You have defeated an enemy.
โอ้โหจุ๊บโอ้ยฮ่าฮ่าเสร็จฉันเอาเพื่อนลาดนะเพื่อนโอ้ เพื่อนทำอย่างนี้กับเราไม่ได้เราอุตส่าห์เตรียมตัวฟิกไปลาดแล้วอะช็อตเมื่อกี้มันแบบ มันแบบ <laughs> เศร้า เมื่อกี้คิดในหัวแล้วฟิกเกอร์ไปกูรัดแน่นอนเออเพื่อนอย่าลากไปกันสิเออโห เนี่ยโอเคพอได้สามชิ้นนี้ก็ขึ้นมูลานะครับตาม step จริงๆก็ได้เหยียบตายมาทุกตัวเหยียบคีล่าตายป่าวะแต่มันต้องตายชุดเดียวแบบไม่ให้เขากดตินะเขากดติคือเรา damage หายไปเยอะเลย แต่ให้ยาจะพอ
I can't fight on an empty stomach.
นึกว่าเขาจะไขไขทางนั้น เดาผิดทางให้เดาถูกทางอาจจะได้ damage เมื่อกี้
And a pushback!
โอเค
Ultimate.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าว อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหช็อตนี้กูตายอ้าวโหดีด้วยไม่ห้าวถ้ามันห้าวนี่เราลงไปเกรงกันนะเนี่ย ไอ้ทำไมเอลสุดได้หมดเลยอ่ะไม่ถูกต้องอ่ะช็อตเนี้ยเราต้องได้รับความดีความชอบสิถูกไหมทุกคนใครเอาผลงานรอบหน้าก็ได้มีอีกหลายรอบเรื่องมันจะง่ายมากไงถ้าเราไม่เจอว่า ไอ้ชื่ออะไรนะเออลิเตอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีให้หวาดเสียวกันบ้างคำข่าว ให้ยามีฟอสเขต ก็ออกเคียวกะด้วย ถ้ายากอยู่นะอย่างเงี้ยดิวนั้นมันแบบเลือดมันจะเยอะขึ้นมานิดนึง
Battle later.
แต่ถ้ามีดาบแดงน่าจะพอเบิร์ดตายนะ แล้วก็ว่ายให้ดูติดขี้หน่อย หัวแตกแน่นอน โอ้รีเลือดเยอะจังแปดร้อยเลย โอ้
Shoot. Did I turn off the stove?
อืมเรียบร้อยแต่เพื่อนโดนจับเพื่อนแตก <laughs> ไม่ไหวว่ะยังไงยังไงซื้อเทียก็ต้องการเราตอนไฟไม่งั้นโดนจับงี้ไม่ได้แตกชัวร์ ให้ทางจะรอดเงื้อมือของอลิเตอร์ไปได้เลย ลาวิ่งไปแล้ว
Well met, friend.
ทำเวฟไปกัน
Step aside!
Dominating. An ally has been defeated.
โอ้ยโอเคฟิกลั่นไปละ
Legendary.
เนี่ยต้องดาบแดงว่ะอาจจะตายเมื่อกี้มันแบบขาดนิดขาดหน่อย โอเค
Team has destroyed a tower.
ยังไม่ใช่ท่าเท่เลยเนี่ยท่า flicker โดด flicker ตำนานที่ใครๆต้องใช้เป็นถ้าเล่นแพนด้าโอเคดาบแดงมาแล้วของพร้อมใจพร้อมเราทำได้แล้วเอาก่อเกิดให้พออืม
An ally has been defeated.
Can't fight on an empty stomach.
โอ้ไม่ค่อยดีเลยไปไปกันดีอะ
Your tower has been destroyed.
ไปไล่ฆ่าลูกแมนจะได้ปะวะ
Never stray from the path to enlightenment.
ทำเว็บกันค่อยว่ากันมิล่าเหมือนจะมาฆ่าเรานะนะวิ่งมาแล้วปะนะ
Food now, battle later.
ถ้ามันไม่มีอันตีอาจจะคอฆ่าได้นะชุดเดียวล้มเลยน่าจะยังมีอันตีอยู่นะงั้น
Well met.
เดี๋ยวเราทำเบฟบนสูงนะเพื่อนจะได้เล่นง่ายยังเหรอแต่ก็เห็นแล้วนี่ว่าเรามีแท็บเอดันสูงได้ไม่มีคนอยู่
An ally has been defeated.
อ๋อกำ
I can't fight on an empty stomach.
โอ้คีล่าอยู่ใกล้ๆเลยตีหมดด้วยชิบหายโอ้ไปแล้วจ้าย่องอยู่ตั้งนานยังเหยียบแท็บเฉยก็ต้องห้ามตายก่อนเวลาดิ
Never stray from the path to enlightenment.
เรียบร้อย แล้วก็เป็นช็อตเดียวของการโดดเหยียบสุดเท่ของ Doyser นะครับช็อตเมื่อกี้ แล้วก็จบลงไปอย่างสวยงามกับ creep หนึ่งตัว ก็คือรอมาทั้งชีวิตก็แค่จังหวะนี้จังหวะเดียว <laughs> ไปเลย คือมันน่าจะมีประโยชน์แค่นี้แหละเท่าที่นึกออกนะนะว่ามันแบบว่าหยิบหมีมาทำไมเนี่ย แบบรอแล้วรออีกรอแล้วรออีกนะเพื่อช็อต flicker โดดเหยียบในตำนานก็เป็นตัวแบบนี้แหละแบบว่าเน้นเข้าไประเบิดไฟนะถ้าได้ระเบิดไฟก็ดีครับถ้าไม่ได้ระเบิดไฟก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ <laughs> ไหนๆก็ของ full damage มาก็เพื่อการนี้นะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Zuka ในวันนี้นะ Darwin Tiger Hunter นะครับอืมก็สำหรับ skin นี้เนี่ยก็จะราคาประมาณสามร้อยคูปองนะครับนิดนิดหน่อยๆนะครับก็สำหรับ Zuka ใน meta นี้ก็เลยบอกไว้ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นยากมากเนื่องจากตัวใน meta เป็นตัวแท้งๆหนาๆ fighter โกงๆไอลี่ฟอร์เรนซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยดิโป้อะไรเงี้ยคือมันทำให้แบบ Zuka ตัว burst อะไรอย่างเงี้ยเล่นยากนะแต่ว่าถ้าเกิดหยิบมาถูกตาเนี่ยก็ถือเป็นตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากมีความสามารถในการระเบิดไฟที่สูงมากๆนะถ้าอีกฝั่งมีตัวบางเยอะเช่นเอเลนดอร์ไฮยาเตะนะครับแนวหลังแบบ mage บางๆอะไรอย่างงี้อย่างที่ดอยทำให้ดูนะคือถ้าโดดถึงแนวหลังตุ๊บตุ้มนะ damage มันจะเวอร์มากนะครับแต่ข้อเสียคือช่วงต้นเกมเนี่ยมันต้องใช้ไอเทมค่อนข้างเยอะกว่าจะแรงได้ระดับนั้นเนาะการเลือก Zuka มาเล่นเนี่ยก็เลยต้องใช้การ draft นิดนึงนะถึงจะเล่นออกมาได้ดีนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว Zuka นะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน